ต่อไปเรามาดูข้อที่22กันต่อข้อที่22เขากำหนดเส้นทางระหว่างเมือง A ไปเมือง B เมือง C เมือง D เนี่ยเป็นตามรูปเลย นะทีนี้เขาต้องการรู้อะไรเขาอยากรู้ว่าจะมีวิธีเดินทางจากเมือง A ไปยังเมือง D ที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่วิธีนะโดยไม่สามารถเดินทางย้อนลูกศรได้อะต้องไปตามลูกศรเท่านั้น ขั้นแรกเราก็ต้องมองก่อนเลยนะ มองคร่าวๆเราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด3กลุ่มคือกลุ่มนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวโทษคือกลุ่มสีเหลืองนี่ นะแล้วก็มีกลุ่มสีฟ้ากลุ่มสีฟ้าคือกลุ่มนี้ที่มันไป เส้นนี้นะกลุ่มสีฟ้านี่ แล้วมองไปอีกมันก็จะมีกลุ่มสีเขียวนี่ กลุ่มสีเขียวนี่นะปึ๊บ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 นะคือเรามองไปเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเลยว่ามัน3กลุ่มถามว่าทำไมถึงแบ่ง3กลุ่มอย่างนี้เพราะมองเห็นอยู่ว่ากลุ่มแรกกลุ่มสีเหลืองเราพิจารณากลุ่มสีเหลืองก่อนนะมันเหมือนบินตรงอะ ถูกไหมมันเหมือนน้องบินตรงอะ บินตรงไม่ผ่านอะไรสักเมืองเลย ถูกไหมไม่ผ่านอะไรสักเมืองจาก A ไป D เนี่ยAD เนี่ยสีส้มเนี่ยเรามองเป็นเหมือนการบินตรงเนาะบินตรง ไม่ผ่านเมืองอื่นเลยนะเพราะฉะนั้นมันได้กี่แบบเส้นอ่ะมันมีเส้นเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ได้แบบเดียวถูกไหม ได้หนึ่งวิธีเลย ทีนี้เราก็ไปดู ข้อ สีฟ้าบ้างไปดูกรณีของสีฟ้าบ้าง สีฟ้าเนี่ยมันคือการบินบินไม่เป็นการเดินทางเนาะเป็นการเดินทางผ่าน3เมืองนะไอ้นี่มันเหมือนแวะจอดนะ จาก A เนี่ยต้องไปพักที่ B ก่อน นะแล้วจาก B ต้องไปพักที่ C ก่อน และจาก C เนี่ยถึงจะเข้า D ดังนั้นสีฟ้าเนี่ยเราจะพิจารณาออกมาในลักษณะของการที่มัน ผ่าน2เมือง คือมันเป็นกรณีเดียวกันคือมันผ่าน2เมืองผ่านเมือง B เมือง C นะหมายถึงผ่านนะ แล้วสุดท้ายไปจอดที่เมือง D นะเพราะฉะนั้นคือมันต้องผ่าน B กับ C ไปก่อน นะ เราก็ไปดูว่าจากเมือง A ไปเมือง B เนี่ย เราไปได้กี่วิธีจาก A ไป B นะ1 2 3 4ทีเนี้ยเราก็มองว่าจาก A ไป B เนี่ย เราได้ทั้งหมด4วิธี นะจาก A ไป B เราได้4วิธีจาก B ไป C เนี่ยเราได้ทั้งหมดกี่วิธีเราได้2วิธี ถูกไหมไปได้2แบบ แล้วจาก C ไป D เราได้ทั้งหมดกี่วิธี3วิธี จาก C D เนี่ย ได้3วิธี ทีนี้เรามาดูว่า ตัวเลขใน4วิธี2วิธี3วิธีของเราเนี่ยเราจะเอามาบวกหรือเอามาคูณกันดี วิธีดูว่ามันใช้กฎการบวกหรือกฎการคูณให้เราสังเกตว่างานมันจบหรือยังคำถามคือเราเลือก4วิธีแรกเนี่ย โดยที่ไม่เลือก2งานหลังเนี่ยได้ไหมงานมันจบหรือยัง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราเลือกแค่4แบบแรกนะ เราก็จะไปจอดอยู่เมือง B ถูกไหมคือไม่เลือกต่อแล้วอะเนี่ยมันก็จะจอดอยู่เมือง B ซึ่งถามว่ามันครบตามคำสั่งหรือยังไม่เพราะว่าอะไรเขาต้องการให้เดินทางจากเมือง A ไปเมือง D นี่ A ไปเมือง D A ไปเมือง D ตัวนี้เน้นๆเลยเพราะฉะนั้นจะจบงานได้น้องต้องถึงเมือง D นะไอตัวเนี้ยเป็นตัวบอกว่างานของเราเนี่ย คือจาก A ไป D ดังนั้นน้องจะต้องยืนอยู่ตรงนี้ มันถึงจะจบงานได้ ดังนั้นการที่ทำไอตัวเนี้ย แบบเดียวงานยังไม่จบนะงานยังไม่จบ เมื่องานยังไม่จบเราจะใช้กฎการคูณ หมายถึงเราต้องทำต่อ เราจะใช้กฎการคูณ นะ ทีนี้ไปดูกรณีสุดท้ายนะกรณีสุดท้ายจาก A ไป D แต่เราผ่านกี่เมืองผ่าน2เมืองไม่ผ่านเมืองเดียวนะผ่านเมือง C เมืองเดียว นะปิ้ว ปิ้วไอ้นี่คือจาก A ไป C จาก A ไปเมือง C เนี่ยเราเลือกได้ทั้งหมดกี่แบบเนี่ยเราเลือกได้3แบบนี้ถูกไหมเนี่ย1 2 3เพราะฉะนั้นมันเดินทางไปได้3แบบ จาก C ไป D ก็เลือกได้3แบบมันทับซ้อนสีฟ้าไม่เป็นไรนะเนี่ยตัวเนี้ยเพราะยังไงเราก็ต้องไปให้ถึงเมือง D ซึ่งมันไปได้แค่3ทางนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะไปได้อีก3แบบ เหมือนเดิมเลย การที่เราพุ่งมาตอนแรกเลือก3แบบแรกเนี่ย นะน้องจะมาจอดอยู่ที่เมือง C ตัวเราจะอยู่เมือง C ซึ่งถามว่างานจบหรือยังงานยังไม่จบถูกไหมเพราะเขาให้เราไปจาก A ไป D นะเหมือนกันเลย ดังนั้นเราก็จะใช้กฎการคูณ นะเป็นกรณีเดียวกัน งานยังไม่จบใช้กฎการคูณ นะเสร็จแล้วเราก็คูณออกมา คูณออกมาในแต่ละกรณี ตัวแรกอะไม่มีตัวอะไรคูณมันเลยมันก็ได้1แบบนั่นแหละได้1นี่เลยใช้1นี่เลยนะ เสร็จแล้วไปดูกรณีที่2ก็จะเป็น4คูณ2คูณ3 4 2 8 8 3 24เพราะฉะนั้นกรณีสีฟ้าเนี่ยรวมกันแล้วได้24วิธี กรณีสีเขียว3 3 9รวมกันแล้วได้ออกมาเป็น9วิธี ทีเนี้ยเราจะไปดูแล้วว่าตัวเนี้ยเราจะมาทำอะไรกัน สีชมพูเนี่ย บวกหรือคูณ ให้ดูว่างานเราจบหรือยัง เราไปดูสมมุติว่าน้องบินตรงเนี่ยหนึ่งวิธีน้องเลือกที่จะบินตรงละ ปิ้วน้องถึงแล้วถูกไหมน้องอยู่เมืองดีละจบงานได้เลยถูกไหมแปลว่าน้องไม่ต้องไปทำตัวนี้ต่อแล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำต่อ ไม่มีความจำเป็นจะไปต้องไปเลือกเส้นทางสีเขียวต่อคืองานมันจบเรียบร้อยแล้วการที่น้องเลือกไปทางเส้นสีส้มอ่ะมันถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วงานจบเพราะฉะนั้นงานจบแล้วเราจะใช้กฎการบวกโอเคไหมไม่ต้องไปคูณกับกรณีอื่นนะเราจะใช้กฎการบวกเพราะฉะนั้นวิธีทั้งหมดเลยก็จะเป็นตัวเนี้ยบวกกับตัวนี้แล้วก็บวกกับตัวนี้ เนาะเพราะสีฟ้าก็เหมือนกันเลยสีฟ้าก็เหมือนกัน ตรงที่ถ้าน้องเลือกไปทางสีฟ้าแล้วอ่ะน้องอาจจะวิ่งเส้นนี้อาจจะวิ่งเส้นนี้อาจจะวิ่งเส้นนี้ ถามว่าจบงานหรือยังจบแล้วเพราะน้องอยู่เมืองดีเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมดังนั้นเมื่อน้องเลือกมาทางนี้เรียบร้อยแล้วเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเลือกสีเขียวอีกหรือไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเลือกสีส้มด้วยนะเพราะว่าน้องถึงเมืองปลายทางแล้วนะดังนั้นตัวเนี้ยทั้ง3อันเนี้ยเราก็จะใช้กฎการบวกนั่นเองเนาะกฎการบวกเพราะฉะนั้นไปได้ทั้งหมดกี่วิธีก็จะเป็น1บวก24แล้วก็บวก9นะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็น34วิธีนั่นเอง นะก็เลยตอบข้อ5เนาะ